สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by ตานะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone ของตานะคะ ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่านมค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก การ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวน และพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ สวัสดีคนราศีเมษด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าคนราศีเมษในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยนะคะ ให้คนราศีเมษนิ่งตั้งสมาธินะคะ มาดูกันนะคะ สามถ้วยค่ะ The Devil ค่ะ แต่ขอเปิดทีเดียวนะคะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้าค่ะ Judgment ค่ะ The Chariot ค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ สองถ้วยค่ะ The Lover ค่ะ เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็การงานนะคะ คนราศีเมษ 10ไม้เท้าค่ะ 6ถ้วยค่ะ จบสิ้นวิบากกรรมนะคะ เด็กถือดาบค่ะ เอาละค่ะ ในเดือนตุลาคมนะคะ คนราศีเมษจะมีความสุขมากขึ้นกับชีวิตนะคะ หรือคุณอาจจะมีการไปสังสรรค์กับเพื่อนของคุณ มีการโทรนัดไปปาร์ตี้ในตอนกลางคืนก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะได้รับเชิญให้ไปงานแต่ง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อาจจะเป็นพี่ที่ทำงาน หรือรุ่นน้องที่ทำงาน หรือว่าเพื่อนสมัยเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือสำหรับบางคนที่มีคู่นะคะ แล้วคุณยังไม่ได้แต่งงาน คุณอาจจะมีการวางแผนแต่งงานนะคะ ว่าธีมของฉันจะต้องสีอะไร คนที่มางานของฉันจะมีกี่โต๊ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้ว The Devil ใบนี้ตากำลังมองว่า ในเดือนตุลาคมอาจจะมีพลังงานด้านลบเข้ามาหาคุณในบางเรื่อง เช่น เพื่อนร่วมงานของคุณ หรือ คนรอบๆตัวคุณที่ไม่ค่อยเข้าใจคุณมากนัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณสร้างความสุขในใจของคุณไปเรื่อยๆ รักษาระดับพลังงานของคุณไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไรค่ะ คนที่เขามีพลังงานด้านลบ เขาคิดเขาก็ได้ เราไม่คิดเราไม่ได้นะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วราชาถือไม้เท้าตากำลังมองว่า คุณจะมีความมั่นคงทางด้านการงานมากขึ้น คุณอาจจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณมีการรอคอยนะคะ หรือคุณอาจจะได้ปรับเงินเดือนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วสำหรับบางคนที่มีงานประจำอยู่แล้ว ปรารถนาที่จะทำงานเสริม คุณก็จะต้องจับงานประจำของคุณไว้ และคุณก็จะต้อง take action ในการลงมือทำงานเสริม คุณจะต้องตัดสินใจวันพิพากษาของคุณ หรือการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของคุณในชีวิตนะคะ อาจจะ ได้ตัดสินใจ ในเดือนตุลาคมว่าคุณอยากจะเริ่มต้นที่จะทำสิ่งไหน คุณอยากจะเริ่มต้นที่เป็นใคร หรือประสบความสำเร็จด้านไหนนะคะ คุณก็จะได้เริ่มต้น ตัดสินใจ ลงมือทำและมุ่งหน้าสู่การที่คุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆ มีความสุขกับการทำงานนี้มากๆ เพราะคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำอาหาร อาจจะเป็นคนที่ชอบรักในงานศิลปะ อาจจะชอบในเรื่องของสวยๆงามๆ เช่น คุณอาจจะชอบประดิษฐ์ประดอยในเรื่องของการทำสร้อยข้อมือ ในเรื่องของการทำกิฟต์ช็อปนะคะ อาจจะเป็นแหวนที่มาร้อยๆกันแล้วก็มาจำหน่ายนะคะ เพราะสิ่งนี้จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณเพิ่มเติมนะคะ และในเดือนตุลาคมนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์คนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะมีความสุขมากๆ คู่ของคุณจะรักคุณมากๆ จะคลั่งรักมากๆ เขาอาจจะมีการชวนคุณไปเดทมากขึ้น ไปทานข้าวด้วยกันบ่อยขึ้น ไปดูหนังด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ คุณจะได้พบเจอเจ้าชายหรือเจ้าหญิงของคุณ จะเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆ จะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนกรกฎพิจิกมีนนะคะ เขาจะเป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่มีบุคลิกการแต่งกายดี เป็นคนที่รู้สึกแบบไหน ก็จะบอกกับคุณตรงๆ เช่น เขาอาจจะเข้ามาหาคุณเลยนะคะ เป็นดั่ง The Chariot ก็คือ เขาชอบคุณ เขาก็จะบอกว่าเขาชอบคุณตรงๆ แล้วก็หนักแน่นมากๆนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งสำหรับคนที่มีคู่อย่างที่น้องตาบอก คุณจะได้มุ่งหน้า สู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน ตาก็ขอแสดงความยินดีกับคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ และ10ไม้เท้าตากำลังมองว่า ก็อาจจะเป็นเดือนตุลาคมที่มีความเหนื่อยมากๆในการทำงาน แต่เป็นความเหนื่อยที่ดี เพราะถ้าคุณมีงานประจำแล้ว และคุณปรารถนาที่จะมีรายได้เสริม คุณจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกนะคะ แต่เวลาที่คุณทำไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าทางคุณมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นจริงๆนะคะ และเหนื่อยในตอนแรกแต่จะสบายในตอนหลังมากๆนะคะ 6ถ้วยตากำลังมองว่าสำหรับบางคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ แล้วคุณปรารถนาที่จะได้รับโอกาสในการทำรายได้เสริม คุณจะได้รับโอกาสนั้นจริงๆนะคะ อย่างที่ตาบอก คุณจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ตอนแรกไม่เป็นไรค่ะ โอกาสที่คุณจะได้รับไม่จำเป็นจะต้องมาจากคนอื่น คุณอาจจะไปค้นพบค้นเจอนะคะ อาจจะเป็นช่องทาง YouTube ที่คลิปนี้ก็เด้งมาหาคุณโดยที่คุณไม่ได้ไปติดตามเขาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เช่น อาจจะมีคลิปคนที่ชอบไปสำรวจสตรีทฟู้ดของต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เช่นเกาหลีเขาก็จะมีการทอด ที่เป็นพวกของทอดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เอามาขายเอามาวางตามถาดต่างๆ คุณมีการชอบมีการรักในการทำอาหาร คุณก็อาจจะมีการมาประยุกต์ปรับใช้กับตัวเอง เช่นคุณอาจจะอยู่ต่างจังหวัด แล้วมีถนนคนเดิน คุณก็อาจจะมีการไปทอดสิ่งนี้นะคะ แล้วก็วางใส่ถาดไว้แล้วปิด ด้วย พลาสติกอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อสุขภาพอนามัยเป็นต้นนะคะ คุณก็จะขายได้แล้วจะทำเงินทำทองให้กับคุณได้จริงๆนะคะ คุณก็จะได้รับรายได้มาเป็นกอบเป็นกำแล้วคุณรู้สึกว่า ฉันก็แค่เหนื่อยอีกนิดนึงน่ะ ไม่เป็นไร เหนื่อยวันนี้สบายวันหน้าแน่นอนนะคะทุกคน และคุณก็จะได้ปิดหนี้ปิดสินกัลยาณมิตรของคุณไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อไหนก็แล้วแต่คุณจะได้ปิดด้วยเงินสดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าณเวลานี้คนที่ ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยที่จะลงมือทำมีรายได้หลักอยู่แล้วเป็นงานประจำนะคะ คุณอาจจะมีการทำอาชีพเสริมเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ เหนื่อยหน่อย แต่ได้รับรายได้มาเป็นกอบเป็นกำและทันทีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้ายังไม่เริ่มต้นจงหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองชอบอะไรนะคะ สิ่งที่คุณ รักคุณชอบจริงๆ สิ่งที่คุณณเวลานี้อาจจะยังหาไม่เจอ ถาม กับจักรวาลของคุณไปเลยนะคะว่า ฉันสามารถทำสิ่งไหนแล้วเป็นเงินเป็นทองได้เพิ่มเติม หรือถ้ายังไม่รู้จริงๆ นั่งสมาธิเลยนะคะทุกคน เริ่มต้นวันละ 15 นาทีก่อน ตาก็เพิ่งเริ่มต้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้คนราศีเมษด้วย เพราะว่า ตาก็ยอมรับว่ามันก็อาจจะมีร่างกายของเรา มันไม่เคยชินนะคะ มันก็จะชอบบอกว่า แกจะไปนั่งทำไม แกมาไถมือถือดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นตัวตนที่อยู่เหนือกว่าสมองคิดลบนะคะ จะต้องชนะสมองให้ได้แล้วบอกว่าฉันเป็นคนที่ควบคุมเธอ ไม่ใช่เธอเป็นคนควบคุมฉันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นสู้กับสมองให้ชนะแล้วไปนั่งสมาธิเริ่มต้นแค่ครั้งเดียวนะคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขกับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ อย่างคุณอลิสนะคะ ตาขอยกตัวอย่างคุณอลิสนะคะ ที่เป็นยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะคะ เขานั่งสมาธินะคะ ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่มีโรคแพนิค ก็คือไม่สามารถเดินทางได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เขาก็ไม่อยากที่จะกินยา เขาไม่อยากที่จะได้รับยาเข้ามาในร่างกาย เขาก็รู้สึกว่าร่างกายของเราอะมีภูมิปัญญาดั้งเดิมที่จะสามารถทำให้โรคแพนิคเนี่ยหายไปได้ เพราะเวลาคุณอลิสเป็นแพนิคนะคะ ในเรื่องของม่านตา ในเรื่องของสายตาก็จะมองสิ่งนั้นได้ไม่ชัดเจนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากได้รับยา ไม่อยากไปหาหมอ แต่รู้อยู่แล้วแหละว่าในร่างกายของเราจะต้องมีสิ่งที่จะทำให้เราหายแน่ๆเลย เขาก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะทำอย่างไร เขาก็เลยพยายามที่จะหาว่าสิ่งไหนนะที่จะมาตอบโจทย์เขา อยู่ๆวันหนึ่งคลิปของดร.โจนะคะ ดิสเพนซ่าก็เด้งไปหาใน YouTube ของเขานะคะ เขาก็รู้สึกมีความสุขมากๆ เขาก็รู้สึกขนลุกว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ฉันจะต้องเรียนรู้ แล้วเขาก็เริ่มนั่งสมาธินะคะ พอเขาเริ่มนั่งไปเรื่อยๆ เขาก็ไปตรวจวัดในเรื่องของสายตา กลายเป็นว่าสายตาของเขาไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็เขาก็สามารถหายจากโรคนี้ได้นะคะ แต่ตาจำไม่ได้ว่าเขาใช้เวลาหรือว่าเขาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ แต่เขาหายได้จริงๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นน้องตาก็เพิ่งเริ่มในการนั่งสมาธิ แล้วก็อยากจะมาบอกต่อเป็น how to ให้ทุกคนได้เริ่มต้นนั่งสมาธินะคะ ณ เวลานี้ถ้าเราบอกกับตัวเองว่าเราไม่มีเวลา ไม่มีเวลา เราก็จะไม่มีเวลาจริงๆนะคะ เราลองดูซิว่าเวลาที่เราจะนั่งสมาธิ เช่น เราสามารถไถฟีดตามแพลตฟอร์มต่างๆได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง เราอาจจะนำเวลาช่วงนั้นมานั่งสมาธิอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เริ่มต้นแค่น้อยๆก่อน แต่ของดร.โจตาจะบอกว่านานจริงๆนะคะทุกคน แต่ตาคิดว่ามันก็คือความท้าทายของตาที่ตาจะต้องทำให้ได้ และจะต้องสม่ำเสมอ เพราะว่าเราฝึกสมาธิก็เหมือนกับเราฝึกขับรถนะคะ ตอนแรกๆมันก็อาจจะไม่ได้ดีเลย เราจะต้องฝึกไปเรื่อยๆทุกวัน จนร่างกายของเราทำซ้ำครบ 21 วันและร่างกายของเราจะเตือนเราเองนะคะว่าตาเวลานี้เธอจะต้องไปนั่งสมาธิได้แล้วนะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นตาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำคนราศีเมษว่าอะไรคะ ในเดือนตุลาคมสัก3ใบนะคะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ จัสติสค่ะ 6 เหรียญค่ะ ในเดือนตุลาคมคนราศีเมษจะต้องมีความมั่นคงทางด้านจิตใจมากๆ ไม่ว่าเรื่องไหนก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องไม่ดี ที่จะมากระทบจิตใจของคุณ คุณจะต้องนิ่งมากๆ และคุณจะต้องรู้เท่าทันพลังงานด้านลบนะคะ ว่า อ๋อ สิ่งนี้แหละคือความท้าทาย ไม่เป็นไร นิ่งไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปและให้คุณส่งมอบสิ่งที่ดี อาจจะเป็นเสียงหัวเราะ อาจจะเป็นความรู้ที่ดีให้แก่ผู้คนนะคะ ยิ่งคุณส่งมอบมากเท่าไหร่ สิ่งที่คุณจะได้รับจะเป็นโบนัส และยิ่งใหญ่เสมอนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าวอกแวก ให้มั่นคงกับจิตใจ อย่าให้พลังงานด้านลบมีตัวตนที่เหนือกว่าเรานะคะ เราคือผู้ควบคุมร่างกาย เราคือผู้ควบคุมสมอง อย่าให้พวกเขามีตัวตนที่อยู่เหนือกว่าเรา อย่าขยายด้านลบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ ที่ยิ่งเรารู้สึกคิดเรื่องนี้มากเท่าไหร่ กลายเป็นว่าเราจะขยายเรื่องนี้ให้กว้างมากขึ้น และเรื่องนี้จะส่งผลกระทบต่อเรานะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่พันตาอยากจะบอกกับเพื่อนๆราศีเมษว่าอะไรคะหุ่นเชิดค่ะ สองจิตสองใจค่ะ รักยืนยาวค่ะ ข้ามอุปสรรคค่ะ เอาละค่ะ ในเดือนตุลาคมนะคะ คนราศีเมษ อย่าให้ใครก็แล้วแต่มามีบทบาท หรือมาเป็นหุ่นเชิด มาออกคำสั่งกับคุณในบางเรื่อง โดยที่มันเป็นสิ่งไม่ดีแล้วคุณจะต้องทำตาม หรือว่าเป็นพลังงานด้านลบ หรือว่าคุณไปเชื่อในสิ่งที่ผิดๆนะคะ ถ้าคุณเชื่อแบบไหน คุณจะมีชีวิตแบบนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะโฟกัสไปด้านหน้า ชีวิตในอนาคตของคุณ ตาก็อยากจะบอกว่าคุณจะต้องโฟกัส เรื่องที่เป็นสิ่งดีๆ ความผิดหวัง การที่คุณถูกครอบครัวหรือสังคมบอกว่าเงินมันไม่ดี น้องตายกตัวอย่างนะคะ หรือเงินเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ตาก็อยากจะบอกว่าความเชื่อพวกนั้นมันเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะ อยู่ที่ว่าคุณมีความสุขกับตัวเองได้มากเท่าไหร่ ความสุขในตัวคุณจะสามารถดึงดูดได้ทุกสิ่งจริงๆ เพราะเมื่อเวลาที่คุณมีพลังงานที่สูงๆแล้ว เมื่อเวลาที่คุณมีความสุข มีความสนุกสนานในจิตใจของคุณได้จริงๆ คุณจะดึงดูดได้ทุกสิ่ง การเงินที่ดี ความมั่งคั่ง ทางด้านการเงิน ความมั่นคงทางด้านความรัก จะเข้ามาหาคุณเอง เพราะสิ่งเหล่านี้คือพลังงานที่อยู่สูงๆนั่นเองนะคะ แล้วสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะได้รักยืนยาว คุณจะมีการส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับคู่ของคุณอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตไปจนแก่เฒ่า จะได้ดูแลจิตใจ จะได้จูงมือกันไปจนสิ้นลมหายใจ หรือสำหรับคนที่ยังไม่เจอ อย่างที่น้องตาบอกนะคะ คุณจะได้เจอคู่ชีวิตของคุณนะคะ คุณจะได้พบกับเขาและเขาจะทำให้คุณมีความสุขมากจริงๆนะคะ แล้วสองจิตสองใจคุณจะพบทางเลือกของคุณในเดือนตุลาคม ไม่ว่าเป็นทางเลือกไหนก็แล้วแต่อาจจะเป็นอาชีพเสริมนะคะ หรือในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณอาจจะเจอคนที่มากกว่า2คนนะคะ คุณก็จะต้องตัดสินใจให้ดีๆนะคะ หรืออีกในหนึ่งไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่า จะมีตัวที่เป็นเดวิลและจะมีตัวที่เป็นนางฟ้านะคะ ก็ คุณอย่าสับสนและคุณจะต้องมีความสุขกับตัวเองให้มากๆนะคะ อย่าให้ความคิดด้านลบมีอิทธิพลเหนือตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ในเดือนตุลาคมคนราศีเมษก็จะผ่านพ้นทุกอุปสรรคปัญหานะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อคุณมีความพยายามที่ต่อสู้กับสมอง ต่อสู้กับผู้คนที่มีพลังงานด้านลบ หรือต่อสู้กับสังคมนะคะ ที่เป็นพลังงานที่ไม่ดีต่างๆ คุณจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคของคุณไปได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นน้องตาก็เป็นกำลังใจให้เสมอ คุณผ่านไปได้ทุกอุปสรรคปัญหาเหมือนที่คุณผ่านมา แต่ณเวลานี้คุณมี how to เพิ่มมากขึ้น จงมีความสุขกับตัวเองให้มากๆ จงดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างตามใจคุณปรารถนาว่าคุณมีความพยายาม คุณมีความต่อสู้กับชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าเรื่องไหนไม่สามารถทำร้ายคุณได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น